สวัสดีจ้าเด็กๆ มาพบกับคุณครูมะนาวอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเล อยากไปกันหรือเปล่า แต่เราไปทะเลเนี่ย เรายังได้ความรู้ด้วยนะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพก alphabet set ที่ 4 ไปด้วย เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะ เราจะไปทำความสนุกกันก่อน เราจะไปเต้นเพลง โอ้ทะเลแสนงาม เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันเลย
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล เมื่อเราเดินเที่ยวไป มองเห็นหาดทรายขาว แสงและยิบแวววาว แสนสุขใจเราได้ชม เมื่อตะวันตกดิน เห็นนกบินผ่านมา มองเห็นจันทรา สุขใจมาเที่ยวทะเล โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล หาดสวยงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล เมื่อเราเดินเที่ยวไป มองเห็นหาดทรายขาว แสงและยิบแวววาว แส สุขใจเราได้ชม เมื่อตะวันตกดิน เห็นนกบินผ่านมา มองเห็นจันทรา สุขใจมาเที่ยวทะเล
สนุกกันไหมคะเด็กๆ มาเราไปสนุกกันแล้ว แล้วเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะ ตัวแรกนะคะ alphabet ที่คุณครูจะสอนคือตัว U พูดตามครูนะคะ U U ออกเสียงได้สองแบบ เสียงแรกเสียงพยัญชนะก็คือเสียงว่า U เสียงที่สองเสียงสระก็คือเสียงว่าอะอะเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ U นะคะ U U unicorn unicorn ม้ายูนิคอร์นนั่นเอง คำต่อไปเลยนะคะ เสียงอะนะคะอะอะ umbrella อะอะ umbrella ร่มนั่นเอง ต่อไปนะคะคำที่สามค่ะอะอะ uncle อะอะ uncle คุณลุงค่ะทาดา เรามาต่อกันที่ตัว V ตัว V เขียนอย่างนี้นะคะ V ออกเสียงว่า V V V แอบมีฟอฟันเป็นเฝนนิดนึงนะ เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ V V van V V van รถตู้ V V violin V V violin ก็คือไวโอลินนั่นเอง V V vegetable V V vegetable vegetable ผักค่ะ มาต่อกันด้วยตัว W W W นะคะ ออกเสียงคล้ายๆตัว V เมื่อกี้เลย แต่จะปากกว้างกว่า ออกเสียงว่า w w w เราไปดูคำแรกนะคะ w w whale w w whale ปลาวาฬค่ะ คำที่สองเลยนะคะ w w watermelon w w watermelon watermelon แตงโมค่ะ เด็กๆชอบใช่ไหม คำต่อไปเลยค่ะ W W watch W W watch นี่ไง นาฬิกาข้อมือ เรามาต่อกันที่ตัว X ฟังดีๆนะคะ ให้ฟังคำสุดท้ายที่ครูพูด X ได้ยินเสียง S กันไหมคะ เรามาดูคำแรกกันนะคะ xylophone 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 แปลว่า เครื่องไซโลโฟน หรือที่บ้านเราจะเรียกว่าเครื่องระนาดคล้ายๆกันนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สองคำนี้นะคะจะออกเสียงข้างหลังนะคะ อย่างเช่น รูปอะไรคะ กล่องใช่ไหมคะ กล่องภาษาอังกฤษก็คือ box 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 เห็นข้างหลัง box ไหมคะ เก่งมากค่ะ ลองพูดอีกครั้งนะคะ box box very good เลยค่ะ คำต่อไปนะคะ fox fox สุนัขจิ้งจอกค่ะ เมื่อมีตัว x แล้วต่อไปเป็นตัว y y ออกเสียงว่า y พูดตามครูนะคะ y y เก่งมากค่ะ เราไปดูคำแรกเลยนะคะ y y yo yo y y yo yo ลูกข่างค่ะ คำที่สองนะคะ สีนี้นักเรียนน่าจะรู้จักนะ สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงคะ yellow เก่งมากค่ะ เราไปออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ y y yellow y y yellow เก่งมากค่ะ เราไปดูคำสุดท้ายของตัว y เลยนะคะ y y yolk y y yolk ไข่แดงนั่นเอง เรามาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วค่ะเด็กๆ ตัวนี้นะคะเด็กๆจะรู้จักกันในชื่อว่าตัว Z แต่จริงๆแล้วออกเสียงได้อีกอย่างนะคะตัว Z เสียงจะหนักขึ้นนะคะ Z เราไปดูคำแรกกันเลยค่ะอ้อลืมบอกไปว่าตัว Z ออกเสียงว่า Z Z อย่างคำแรกนะคะ Z Z zebra zebra ม้าลาย คำที่สองนะคะ ที่นักเรียนน่าจะเคยไปกันแล้วแน่ๆเลย ที่มีสัตว์อยู่มากมาย นั่นก็คือ สวนสัตว์นั่นเอง สวนสัตว์นะคะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Z Z zoo ออกเสียงตามครูนะคะ Z Z zoo สวนสัตว์นั่นเอง และตัวต่อไปนะคะ เลขนี้เนี่ยเป็นเลขที่นักเรียนรู้จักกันอยู่แล้ว เลข 0 เลข 0 ภาษาอังกฤษเรียกว่า z z zero ออกเสียงตามครูนะคะ z z zero เก่งมากเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ที่คุณครูได้สอนไป เซตนี้คือเซตสุดท้าย เซตที่ 4 นะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ เด็กๆไปเปิดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ้อแล้วถ้าใครอยากเก่งขึ้นมาอีกเยอะๆเนี่ย ให้นักเรียนกลับไปดูเซตที่ 1 จนถึงเซตที่ 4 คือเซตนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะออกเสียงได้ถูกต้อง และก็จดจำคำศัพท์ได้อย่างแม่นยำนะคะ และตอนนี้นะคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะ ตอนนี้ลมพัดแรงมากเลย คุณครูไปแล้วนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ